ร่วมสุขภาพดีโดย Thailand Furniture and Houseware Fair ที่ไบเทค
สวัสดีครับเป็นคำถามจากทางบ้านนะฮะเรื่องที่ ผู้ป่วยไปทำการคลอดบุตรแล้วก็มีการบล็อกไขสันหลังต่อมาเนี่ยก็จะมีอาการปวดหลังเวลาลุกนั่งเหมือนคนแก่ ถามมาว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างการบล็อกหลังเนี่ยมันก็เป็นการฉีดยา1เข็มเหมือนกับถูกมีดบาดพวกนี้ใน7วัน10วันก็ควรจะหายไม่น่าเกี่ยวข้องผลจากการคลอดบุตรเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยฮะ มันก็จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นทำให้กระดูกหลังนี่เสื่อมยิ่งหลายท้องก็ยิ่งเป็นมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นผลจากการที่กระดูกหลังมีการเปลี่ยนแปลงรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นกระดูกหลังมีการอักเสบเกิดขึ้นหรือจะเสื่อม ซึ่งการปวดอันนี้จะต้องได้รับการตรวจทางโรงพยาบาลน่าจะดีที่สุดครับผม